อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะครับเพื่อนๆในส่วนของแผนกที่เราจะมาพูดถึงให้เพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนกอายุรกรรมนะครับนั่นก็คือเป็นแผนกทั่วไปนะครับอายาดะอัลอามะห์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ แผนกทั่วไปก็จะมีหลากหลายในนั้น อย่างโรงพยาบาลที่ผมอยู่ปัจจุบันก็ในนั้นก็จะมี หลายแผนกหลายเฉพาะทาง แต่จริงๆแล้วเราแค่จะต้องการนำเสนอศัพท์ที่มันสำคัญสำคัญทีนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เราเจอกันบ่อยๆหรืออาการที่เราจะเจอตรงนั้นในส่วนของไข้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของไข้ไข้ก็ที่ผมจะนำเสนอกับเพื่อนๆก็จะมี4อย่างนะครับ มีไข้ธรรมดาก็หมายถึงว่าอัลฮาราระอาดีอาดีอาจจะไข้สูงไข้ต่ำอัลฮาราระอาลีอัลฮาราระ มุรตะฟิอะห์พูดอย่างนั้นก็ได้ไข้สูงอัลฮาราระมุนคอฟิดคอฟีฟะเบาๆซอฟๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นไข้ของฮุมมาอัลอัมฟลุนซาก็เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ในส่วนไข้ต่อไปไข้เลือดออกนะครับไข้เลือดออกก็ฮุมมาอัดดะนัก อัดดันก อัดดะนักก็ได้นะครับพูดแบบภาษาง่ายๆนะครับ ไข้เยื่อหุ้มสมองอักเสบฮุมมาอัสซะฮายะ ตรงนี้ผมมีข้อแนะนำนะครับฮุมมาอัสซะฮายะ ในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะลืมคำว่าฮุมมาอัสซะฮายะเพื่อนๆก็สามารถที่จะพูดว่า ฮุมมาอันนะซีจอัลอินซิจาลิดดิมากฟีฮาอิลติฮาบนั่นคือไข้เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ในส่วนศัพท์ต่อไป เป็นคำว่าวัยทองซินุยะอัสซินุอัซซะฮบีก็ได้ใช้สองคำนี้เลยนะครับแต่หลักๆผมแนะนำให้ใช้คำว่าอัลยะอัสก่อนก็ได้ถ้าคนไข้ดูแบบว่ายังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะพูดคำว่าอัสซินอัซซะฮบีนะครับ และตรงนี้สำคัญเลยนะครับเราก็จะเจอในส่วนของโรคติดต่อนะครับโรคติดต่อภาษาอาหรับแปลไงครับเพื่อนๆโรคติดต่อก็อัลมารอดมุอดีอัลมารอดมุอดีหรือใช้คำว่า อัลมุอดี คนไข้ก็จะรู้เรื่องคำถามส่วนใหญ่ที่เราก็จะเจอ ฮัลฮาซัลมารอดยุกุนมุอดีโรคนี้ติดต่อหรือไม่นะครับคนไข้เขาถามเราก็ถามได้เลย เราก็อาจจะบอกว่ามุอดีตามคุณหมอพูดเลยนะครับฮาซามารอดบิกุนมุอดีอันตรีกอัลเจาอันตรีกีอัล ละมัสกะซาอาจจะเป็นการเกี่ยวกับการสัมผัสอะไรอย่างนี้ว่าไปนะครับ และคำต่อไป โรคติดต่อเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่จบโรคติดต่อเราถ้าเกิดว่าเราลืมคำว่ามุอดีเราก็สามารถที่จะบอกว่าฮาซัลมะรัดยันตะกิลอิลาอาคารินอันติกัลมะรัดอิลาลอาคร ก็โรคนี้ก็จะติดต่อไปโดนคนอื่นติดคนอื่นได้นะครับอันติกัลอัลมะรัดอิลาอัลอาคารินนะครับ ต่อไปนะครับคำว่างูสวัสด์อาจจะมาเจอตรงนี้แต่ในส่วนของคำตรงนี้เราก็อาจจะเจอที่แผนกสกินผิวหนังนะครับแล้วก็คำว่าสะเก็ดเงินอันนี้ผมจะแปลให้เพื่อนๆเลยนะครับ งูสวัสด์เพื่อนๆก็พูดว่าฮิซามุนนาร์ฮิซามุนนาร์มันจะมีโรคชนิดหนึ่งนะครับที่ คำภาษาอาหรับเขาใช้คำว่าซะลาบะ บางคนอาจจะมีการสลับกัน งูสวัสด์กับ ซะลาบะคิดว่าซะลาบะนั่นมันคืองูละแต่จริงๆแล้วซะลาบะคือโรค ผมร่วงแบบหย่อมๆนะครับอันนี้คือซะลาบะก็จะมีบางคนที่ผมมันจะร่วงเป็นช่วงๆจุดๆอะไรอย่างนี้หย่อมๆก็ใช้คำว่าซะลาบะส่วนฮิซามุนนาร์มันคือเข็มขัดฮิซาม อาจจะ ยาวอะไรแบบนี้งูสวัสด์นะครับอันนี้เขาเรียกว่างูสวัสด์ และเกี่ยวกับสกินต่อนะครับแต่ผมพูดถึงในนามของแผนกอายุรกรรมบางทีเป็นอาการที่เราเจอตรงนี้และการยังไม่มีการวินิจฉัยของคุณหมอก็จะมาสกรีนนิ่งตรงนี้ก่อนที่จะส่งให้คุณหมอเฉพาะทางนะครับเพื่อนๆ คำว่า สะเก็ดเงินนั่นก็คือซอดาฟียะซอดาฟียะไปเจอคำว่าสะเก็ดเงินซอดาฟียะหรือคำว่าหัดเยอรมัน ไปไงครับเพื่อนๆ อัลฮัสบะอัลมานียะหัดเยอรมันฮัสบะอัลมานียะนะครับ และโรคติดต่อต่อไปนะครับเป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็คือซิฟิลิส ตรงนี้โดยส่วนใหญ่เราก็จะแปลเป็นทับศัพท์ก่อนเราอาจจะไม่ต้องใช้ภาษาอาหรับก็ได้ ซิฟิลิสก็คือมรดซุฮรีหรือจะพูดว่าซะฮรีก็ได้เป็นหาใหญ่ซะฮรีหรือซุฮรีนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า อีสุกอีใสอันนี้เป็นกันบ่อยเป็นกันเกือบทุกคนคนละครั้งในชีวิตคิดว่านะน่าจะเป็นเพราะผมก็เป็นแล้วตอนที่เรียนอยู่นะครับ อีสุกอีใสนะครับอัลมวยจูดารีจะเอาแบบบ้านๆก็มวยจูดารี อัลมาอัลจูดารีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับคำว่าลมพิษนะครับลมพิษ ไม่ใช่ตัสมุมฟิลฮาวะอย่าไปแปลอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะงงกันแต่ก็ มันคือศัพท์เฉพาะนะครับ ลมพิษก็คือชะรอแต่บางคนก็ยังไม่รู้คำว่าชะรอลมพิษก็อิกติการียะเพราะว่าคำว่าลมโรคลมพิษเนี่ยมันเกี่ยวกับภูมิมุตะอัลลักอันมานา ทีนี้การ ความหมายของมันก็คือเวลาเราแปลเรามันจะทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษในสำเนียงของภาษาอังกฤษผมรู้สึกว่า urticaria urticaria ประมาณเนี้ยทีนี้ในอาหรับก็จะพูดว่า urticaria นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือด ตรงนี้สามารถที่จะพูดได้เลยครับว่าอัตตะลวุสฟิดดัมตะลวุสฟิดดัมอันนี้ง่ายๆติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ในส่วนต่อไปคำว่าอัลฮัสซาซียะอัลฟูลแล้วก็คำว่าอานูเมียลฟูลอานูเมีย อานูเมียมันก็คือจางโลหิตจางนะครับอานูเมียฟูลแพ้ถั่วนะครับแพ้ถั่วตรงนี้มันก็คือมันจะมีคำเฉพาะที่ เขาพูดกันอยู่ ก็คำว่า G6PD أنا عندي أنيميا فول หรือ أنا عندي حساسية من الفول อันนี้ก็คือ G6PD ผมเคยเจอโดยกับส่วนตัวเลยคนไข้เป็นชาวอาหรับนี่แหละชาวอาหรับอยู่แล้ว แต่ทีนี้มาม่าเขาอายุเยอะเขาบอกว่า عندي أنيميا فول เราก็เลยนึกออกเลยว่าเป็น G6PD เราก็สามารถที่จะแปลให้เจ้าหน้าที่เขารับทราบเลยว่าเป็น G6PD นะครับ حساسية الفول أنيميا فول คนที่เป็น G6PD ไม่ควรรับประทานอะไรไม่ควรกินถั่วปากอ้านะครับมิฉะนั้นอาจจะมีอาการอะไรก็ได้ ก็เป็นข้อมูลในส่วนของศัพท์อายุรกรรม อายาดะอัลอามโดยทั่วไปส่วนศัพท์ที่เราพูดถึงวันนี้เราอาจ จะไม่ทั้งหมดทุกอย่างแต่ทีนี้โดยหลักๆก็จะมาเจอประมาณนี้บางทีอาจจะมาด้วยอาการ ความดันสูงจริงๆถ้าเกี่ยวกับความดันมันก็จะเกี่ยวกับหัวใจใช่ไหมครับเพื่อนๆอาจจะไปแผนกหัวใจเลยแต่การไปเจอคุณหมออาจจะสกรีนนิ่งเจอที่แผนก ทั่วไปก่อนเพราะว่าด้วยความดันสูงอาจจะเจอคุณหมอทั่วไปก่อนจากนั้นก็ อาจจะ consult ต่อหรือเรียกว่าส่งต่อให้คุณหมอเฉพาะทางมีความจำเป็นต้องเจอหมอหัวใจเดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะพูดถึงในศัพท์ของแผนกนั้นๆนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงในแผนกของ ทางเดินปัสสาวะหรือ Urologist อัลอายาดะอัลมาซาลิกบาวเลียหรือสามารถที่จะพูดว่าอัลอายาดะอัตตนาสุลีวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ลองไปศึกษาดูเป็นแนวทางในการแปลให้เพื่อนๆเลยนะครับขอบคุณครับมัชกูรินมาอัสสลามะ